นี่นะ นี่นะ มันบ่พอดี
มันบ่พอดี
มันบ่หลวม
เอาเกิบมาขายข้างนอกได้มื้อนี้
เอาโลด
ยิ้มนะ
มันบ่หลวม ใส่อยู่แต่เช้าๆ พุ้น เออ ดีใจละบาดนี้น้อง
นี่
นี่เด้ นี่สองคู่นี่ตัวนี้ นี่ มันมักเดี๋ยวได้ก็เอาโลด พอเพิ่นมักสีชมพู แม่เมียกับแม่เลือกให้บ่ต้องเอาว่าซะ พ่อว่ามึงมักสีใดเอาโลดตามใจ
เออ หนาวใหญ่นะ มันเลือกเองนะ
มันมักสีชมพูแฮง แต่ว่าลำเล่ลำเล่ มีสองเบอร์
มันสิเป็นกระเทยหยัง มันดำบัว
มันดำ มันอันนั้น มันงามได้ แบบมันใส่ มันใส่เข้าตีนมันผัดงามได้ มันขาว เออ อันนั้นน่ะ
เบิ่งนี่นักฟุตบอลนั่น ระดับโลกนะ
อ้ายว่า อ้ายขายอันอยู่ห้านนะ อ้ายขาย 1,600 ได้ว่าซะ อ้ายลดให้ 1,000 อันนี้นะ
เออ เนี่ยเนาะ มันเป็นของแท้ตัวนี้นะ
มันเป็นของแท้ น่ะ เว้าคือกันกับย่า เพื่อใส่ร่องอันนี้นะ อยู่
ของลูกไผ่ย่าเฮ้ย
ให้เอาใหญ่ๆ ไว้เพื่อใหญ่
ซอยแน่เฮ้ย ไก่
โอ้ย นี่ไออยู่บ่ได้อะ
<coughs>
ไออยู่บ่เบิดคืนคืนกัน
ตัวละ 10,000
มีแต่คนไอ เฮาไอแหม
กินนั่นน่ะ
ฮะ
เออ
บ่ซอยติ
เอายังซอยไอจนเป็นอันอื่นเลย กินบ่ได้ เอาเบิ่งเลยกว่า เอากินหมากเขือคือนี่เราจะตายนี่ เออ เออ เอาคู่นี้แหละ หมากคู่ใดเอาโลดว่าซั่น
คืนนี่เมียก็จนปลุกเอาว่าเฮาเป็นหยัง เฮาไอเบิดคืนคืน พี่น้องเอ้ย เอาเกิบมาขายอยู่พี้นะ ขายอยู่ตลาดมันขายยากหลายเนาะ มาขายมันเถื่อนเด้อ
อ่ะ มาคู่นี้ เอาใส่ถุงกับแก๊บไปนี่ เอาใส่ถุงแล้ว แล้วแต่เช้าพุ้นแหละ ราคามันแพงละ ย่านพ่อแม่บ่ให้เอา แล้วชุนเลิงอยู่
สายมันบ่อยากใส่ก็ได้ฮะมันนี่ ถอดออกเบิดแล้วก็ได้ มันบ่ได้หลุดได้ เพราะมันไร้สายตัวนี้นะ
เออ แต่พอมันยังราคาแพง มันของแท้
เออ มึงอย่าไปดึงอันนั้นติ มันสิขาด มึงดึงนั่นนี่ ดึงเทื่อนั้น มึงบ่อยากใส่ก็ได้นี่นะ ถอดออกโลดนี่ อ่ะ มึงลุกด้วย บ่ต้องผูกก็ได้ สายนะ มันบ่ได้หลุดอ่ะ
ซุมนี่นะบ่ล้ม เมื่อยกุ้มใส่แล้ว
ย่างเบิ่ง เบิ่งในตีนน่ะ หน้ากากหน้าแข้งเด้บ่มีบ่
หน้ากากใส่แข้งนี้ ซื้อแล้วแต่ว่า
ยัง
ซื้อเด้อ อย่ามันเจ็บ อย่ามันแตก
เอ้ย แล้วบ่าวว่าได้ก่อนเมื่อกี้นี่
ให้มันย่างมา มันซื้อคือราคาแพง ย่างมา เดินมาเบิ่งดูซะ เผื่อมันงาม เผื่อมันพาเหาะพอ เอาหยอกลูก ตามใจตัวเองโลด อย่าไปตามใจแม่มึงนะ เมียแม่มึงหาให้ก็อย่าเอาได้
เออ มึงหันดึงเทื่อละเส้นเด้อ หำเด้อ มึงจะไปดึงพรวดบัดเดียวเด้อ ย้านเพิ่นมันขาด เพราะพวกนี้บ่ต้องใส่สายก็ได้ ดึงเอาสายออกก็ได้นี่ มันไร้สาย
ลองออกมึงก่อน
เออ ออกก็ได้
ป้าเอ้ย โทรเกาะหาอีแม่นะ ให้ลาวเว้ากับเฮาเด้อ <laughs> โทรไปแล้วมันบ่ติด สงสัยสดบ่มีสัญญาณของไผว่าเจ้าบ่เปิดเน็ต เขาว่า บัดว่าเบิ่งบาดนี้ไผอ่อน เออ
auto ยังบ่อันนั้นพี่ตื่นนะพี่น้องนะ
สิตื่นบ่ ลุกมากินนมหว่างแจ้งนี่หว่าง 3 โมง ลุกมานอนบ่หลับ อันนี้ก็พลิก ตีลังกาขึ้น ตีลังกาพี่ขึ้น อู้ก็บ่หลับ
แฮงลูกไข่บาดนี้แฮงอันแนวที่กินแฮงก็เต็ม
ลงวัดนี่ได้ไหน
ดึงโลดฮะ มันบ่ได้หลุด ซ้ำมึงสิเตะโลดเลยนะ มันไร้สาย
14 ค่ำ มื้ออื่นพุ่นที่
เฮ็ดผ้าขาววันชิ้น วันชิ้นน้อยก็ชิ้นเลย วันชิ้นได้เลยชิ้นน้อย
เออ มื้ออื่นพุ่น
เบอร์ยังไงนะ เบอร์ยัง
งู
เบอร์
เนี่ยบอกนะ
เออ
บ่รวมบ่
43 บ้า ตีนใหญ่เลย
43 เบอร์ตัวนี้เด้ เบอร์ตัวนี้ได้หน่อยมึง
ตัวนี้ 42
นะ แต่ว่าคู่นี้พอดีค่ะ นี่มักตัวนั้นอ่ะ ไปเลยตัวนั้นก็ได้
มักน้ำมันอะไร มักน้ำมันอะไร
เอาเกิบสร้างดาวคนละ 100 มาให้ เฮ้ย สร้างดาวไปยืนลงมา
50,000 หนึ่งนะของเขาน่ะ
50,000 สร้างดาวนะ
บ่ฮอด 100 บาทซ้ำหรือเปล่าเอ้ย 50,000 กีบ อีนั่นเก็บหน่อไม้ที่ไปใส่เนาะ ຕິດບໍ່ນະ ໄປຂາຍບໍ່?
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າຈອງໄວ້ 2 ໂລ.
ເອີ
ທີ່ເຫຼືອກະຍັງບໍ່ຮູ້.
ໂລເທົ່າໃດນະ?
ໂລ 50 ບາດ.
ໂລ 50 ບາດ ເງິນກີບເດ້ຊະ 33,000 ເນາະ. <coughs> ຮ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຍາກາດບ້ານນີ້ເລີ່ມຮ້ອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ໄດ້ຖືວ່າຮ້ອນແຮງເນາະ ຢູ່ບ້ານນີ້ ຮ້ອນແຮງຢູ່ປາກຊ່ອງພີ່ນ້ອງ ຢູ່ປາກຊ່ອງຈົນບໍ່ມີໝ່ອງຢູ່ໃນຕະຫຼາດນະ ໂອ້ຍ ຮ້ອນອີ່ຫຼີ. ຜັກອີ່ແມ່ກໍມີແຕ່ໃບໄຜ່ຫຼົ່ນມາໃສ່. ອີ່ແມ່ບໍ່ໄດ້ຄັ້ນສົ້ມຜັກມານັ່ງດຽວນີ້. ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກະຊິເວົ້າໃຫ້ຟັງອີກເນາະ ເວົ້າຈາກປາກ ຟັງຈາກປາກເດັກນ້ອຍ ກະບາງທີກະຊິຟັງບໍ່ຊັດເນາະ ແຕ່ໄກ່ຄິດວ່າເດັກນ້ອຍກໍເວົ້າຊັດແຫຼະເນາະ ເພິ່ນມາຢູ່ພີ້ເນາະ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຕ່າງກັນຫຍັງກັບຢູ່ປາກຊ່ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຢູ່ໄດ້ເນາະ ເພິ່ນຢູ່ໄດ້ ແລ້ວກໍເພິ່ນສະດວກເນາະ ເວົ້າງ່າຍໆກໍແບບວ່າມາໃຊ້ຊີວິດຢູ່ພີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ຍາກ ບໍ່ໄດ້ຍາກແບບຄືຄິດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະດວກສະບາຍ ສະດວກສະບາຍກວ່າຢູ່ປາກຊ່ອງອີກໃດ໋. ຜ້າກໍຕ້ອງບໍ່ໄດ້ຊັກມືເນາະ ບ້ານ ກັບເຂົ້າກັບນ້ຳກໍບໍ່ໄດ້ຍາກເຮັດ ແບບບໍ່ໄດ້ຍາກອັນຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງ ກັບເຂົ້າກັບນ້ຳກໍມີແຕ່ ເພາະວ່າໄກ່ກັບມາກໍເຂົາ ປູ່ກັບຍ່າກໍເຂົາອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ແຫຼະ ເຂົາເຈົ້າກໍເຮັດຮຽບຮ້ອຍແຫຼະ <coughs> ໃຫ້ພໍ່ອີ່ແມ່ເຮັດກໍເຂົາວ່າໝູ່ສາວນາງເຮັດ ເຂົາເຈົ້າແບບ ມັນກໍເລີຍກາຍເປັນງ່າຍນະພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ໄດ້ຖືວ່າ ກໍບໍ່ໄດ້ບອກໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດດອກ ບໍ່ໄດ້ວ່າຊິເປັນນາຍຖ້າກິນນັ່ງກິນດອກພີ່ນ້ອງ ໄກ່ກໍໄປຫາເງິນມາເນາະ ມາກໍຊື້ກັບເຂົ້າກັບນ້ຳມາ ກໍມາແຊ່ໄວ້ໃນຕູ້ເນາະ ໄວ້ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດຫັ້ນແຫຼະ. ມັນແບບວ່າເຂົາເຈົ້າຮູ້ໜ້າທີ່ນະ ໜ້າທີ່ແບບເຈົ້າຂອງວ່າສົມຄວນຕ້ອງເຮັດແນວໃດເນາະ. ຄືເປັນເຮົາ ເຮົາກໍເປັນກັບເຂົ້າກັບນ້ຳແລ້ວເນາະ ເປັນກຸ້ມທຸກຢ່າງນະເນາະພີ່ນ້ອງ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ <coughs> ກຸ້ມທຸກຢ່າງຫັ້ນແຫຼະ ໃນຄອບຄົວນີ້.
ພາອີ່ແມ່ພາລູກໄປຫາໝໍເມື່ອກີ້ກະໄກ່ເປັນຄົນຈ່າຍເບິດ ບໍ່ໄດ້ອີ່ແມ່ອອກຈັກກີບ. ອີ່ແມ່ກະເບິດເທົ່າໃດວະ ຄ່າກວດກັບຄ່າຢາກະ 200,000 ປາຍເນາະ ເກືອບ 300,000 ແລ້ວກະມາຄ່າອີ່ຫຍັງຂອງອີ່ແມ່ອີກວະ ແສນປາຍ ອີ່ແມ່ເບິດປະມານ 400,000 ພີ່ນ້ອງ. ກະເບິດບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເນາະ ໄກ່ກໍເລີຍອາສາຈ່າຍໃຫ້ລາວ. <coughs> ລາວຢາກຈ່າຍເອງແລ້ວ ທຳໃຫ້ລາວຈ່າຍ ລາວເຖົ້າແລ້ວ. ຄ່າໄຟນີ້ ໄກ່ກັບດາວເຮືອງນີ້ເປັນຄົນຈ່າຍ ເປັນຄົນນັ້ນ ກຸ້ມວ່າງ່າຍຊະ. ບໍ່ແມ່ນຊິມາຢູ່ພີ້ລະຊິກຸ້ມໄດ້ ຢູ່ປາກຊ່ອງໄກ່ກໍກຸ້ມໄດ້ ໄກ່ຈ່າຍເບິດທຸກຢ່າງນະ. ຢູ່ປາກຊ່ອງແຮ່ງຄຳວັດນຳອີກທີ່ຕ່າງເນາະ ທີ່ແລກກໍສ່ຳກັນເບິດ ແບບດຽວກັນເບິດແຫຼະ. <coughs> ຢູ່ປາກຊ່ອງບໍ່ໄດ້ນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ລົງຍາມຫັນເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ລົງວັດຫັ້ນແຫຼະ ມີເສຍເງິນເອົາ. ມາຢູ່ພີ້ຍັງວ່າເຂົາອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ລົງວັດ ເຂົາສະນາງລົງວັດ. ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ຂໍລາພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ດີມີແຮງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ຜູ້ໃດຢາກຮູ້ຢາກອີ່ຫຍັງເນາະ ກໍຖາມໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ ຍິນດີເນາະ ຍິນດີໃຫ້ຄຳຕອບ. <coughs> ໜໍ່ໄມ້ກໍກຳລັງຂຶ້ນເນາະ ຂຶ້ນຊຸມື້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ນີ້.